เอาเลยครับผมกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่ช่อง Shockwave นะครับผมและในวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันในเกม A Universal Time นะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการทำ Tusk Act 4 นะครับผมแล้วก็ไอ้ D4C นะครับผมแล้วก็ Sans และ xChara นะครับผมสำหรับตัวแรกนะครับผมเราจะมาเริ่มที่ D4C กันเลยนะครับผมเพราะว่าตัวอื่นนั้นทำค่อนข้างง่ายนะครับผมก็ขั้นแรกนะครับผมสำหรับ D4C นั้นเราต้องหาแขนของพระเจ้านะครับผมเนี่ยแบบเนี้ยครับผมเนี่ยเอาออกมานะครับผม คือนี่ครับผมจะเป็นอย่างนี้นะครับผมแขนของพระเจ้านะครับผม ซึ่งมันจะหาได้จากทะเลทรายที่นี่นะครับผม ให้เราเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพอเข้ามาในทะเลทรายนะครับผมมันจะเห็นไอ้เขาเรียกอะไรนะที่เป็นเหมือนแบบ พุ่มหญ้านะครับผมอยู่ตรงนี้นะฮะคือไม่ใช่อยู่ตรงนี้นะครับผมจะอยู่ในบริเวณนี้นะครับผมให้เราเดินมาขุดเลยเนาะพอมันเกิดอะเนี่ยได้ปะไม่ได้เว้ย <laughs> มันก็มีโอกาส drop ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับผมซึ่งโอกาสที่พุ่มหญ้ามันจะ drop นั้นมีหลายอย่างนะครับผมก็เนี่ยแขนของพระเจ้าแล้วก็หัวใจของพระเจ้านะครับผมแล้วก็ eye ดวงตาของพระเจ้านะครับผมเนี่ยผมทั้ง3อย่างนี้นะครับผมจะสามารถ drop ได้จากที่นี่นะฮะหลังจากที่เราได้แขนของพระเจ้ามาแล้วนะครับผมเราก็ต้องกดใช้เลยนะครับผมในขณะที่เรานั้นไม่มี stand นะครับผมพอกดใช้มาปั๊บเราก็จะได้ Tusk Act 1 ออกมานั่นเองนะครับผมหลังจากที่เราได้ Tusk Act 1 มาแล้วนะครับผมก็ให้เรามาที่นี่อีกรอบนะครับผมและให้เรามองหาไอ้จอนนี่นะครับผมแต่ตอนนี้มันยังไม่เกิดนะฮะ มันจะเกิดอยู่บริเวณตรงนู้นแล้วก็ตรงนู้นแล้วก็ตรงนู้นนะครับผมก็คือข้างหน้าแล้วก็ซ้ายขวานั่นเองนะครับผมแต่คือตอนนี้มันยังไม่เกิดนะครับผมไม่แน่ใจนะว่ามันเกิดตอนไหนอ่ะเพราะงั้นก็มาดูบ่อยๆนะครับผมว่ามันเกิดตอนไหนถ้าเกิดแล้วก็ให้ไปคุยเลยนะครับผมพอหลังจากที่เราคุยเสร็จแล้วนะครับผมมันจะมี quest ให้เราไป ใช้ไอ้ Tusk Act 1 เนี่ยไป slider นะครับผม <laughs> สไลด์กับพื้นนะครับผมใช่เนี่ยจนครบ600 เมตรนะครับหลังจากที่เราสไลด์ครบเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะสามารถเปลี่ยนเป็น Tusk Act 2 ได้เลยนะครับผมนี่ครับผมโดยวิธีการเปลี่ยนนั้นจะสามารถกดตรงไอ้ทางขวานะครับผมใกล้ๆ Enter นะครับผมมันจะอยู่ใกล้ๆตัว P ครับผมที่เป็นเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ละกันนะครับผมขึ้นเป็นข้อความมาดิขึ้นเป็นข้อความไว้ละกันนะฮะโอเคนี่ผมพอเราได้ Tusk Act 2 มาแล้วนะครับผมก็ให้เรามาตรงนี้กันนะครับผมคือไม่ต้องมาก็ได้นะครับผมคือแค่เราต้องเจ็บตัวนะครับผมสำหรับวิธีของผมนะวิธีของผมก็คือเข้ามาในทะเลทรายนะครับผมแล้วก็หา Eye of ไม่ใช่ Eye of Ender <laughs> ให้หาดวงตาของพระเจ้านะครับผมให้หาเผื่อไว้เลยก็ได้นะครับผมมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมในการทำ Tusk Act 4 นะครับผมเพราะว่าในการทำ Tusk Act 4 นั้นมันก็ต้องใช้ไอ้ดวงตาของพระเจ้านี้นะครับผมในการทำนะฮะมันค่อนข้างจะออกยากนะเพราะว่าผมก็หามาค่อนข้างนานนะครับผมกว่าจะได้ <laughs> นะฮะก็สำหรับวิธีการหาก็นั่นแหละครับผมหาตามไอ้พุ่มหญ้าที่มันจะเกิดใน บริเวณทะเลทรายนี้นะครับผมให้เราเจ็บนะครับผมเดี๋ยวเมื่อไหร่จะเจ็บวะ <laughs> มันค่อนข้างนานนะครับผมเพราะงั้นเลยต้องให้คนมาช่วยตีเรานะครับผมถ้าไม่มีคนช่วยตีก็เดินอยู่ในทะเลทรายนี้ก็ได้นะครับผมเดินจนกว่ามันจะเจ็บอะจนกว่าเลือดมันจะเหลือประมาณ100 120 130 นะครับผมมันถึงจะเจ็บนะฮะเดี๋ยวผมรอให้มันเจ็บก่อนนะครับผมนี่ครับผมก็หลังจากที่เราเจ็บแล้วนะครับผมก็ให้เรากดตัว H นะครับผมเดี๋ยวเดินออกมาก่อนนี่ครับผมกดตัว H ปั๊บ ปั๊บปั๊บนี่ครับ มันก็จะให้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะมีพระเจ้าลงมาให้พรนะครับผม <laughs> เราถึงจะไปเป็น Tusk act 3ได้นะครับผมก็ผมทำค่อนข้างนานเลยนะก็คือแบบเดินเข้าไปแล้วก็เดินออกมาเนี่ยแล้วก็ รอมัน cooldown ข้างบนนะฮะจนกว่าจะได้นะฮะพอมันได้มันจะขึ้นเป็นข้อความมานะครับผมมันจะมีเป็นแบบรูปยิ้มยิ้มมั้งอยู่ตรงปุ่มกดอะนั่นแหละครับผมก็หลังจากที่เราได้ Tusk act 3มาเรียบร้อยแล้วก็ให้เราหาไอ eye นี่ครับผมก็ดวงตานะฮะให้เราหาดวงตามานะผมเอ้ยโซนิกอย่าเพิ่งดิใช่ผมลืมบอกไปนะครับผม Tusk act 2นี่มันสามารถขี่ม้าได้นะครับผมโดยการกด J นะครับผมจะทำให้เราสามารถขี่ม้าได้นะครับผมแล้วมันก็จะทำให้เราวิ่งไวขึ้นนะฮะก็ค่อนข้างดีเลยนะครับผมนี่ครับผมหลังจากที่เราได้ไอ้ดวงตาของพระเจ้ามานะครับผมให้เรามาคุยกับไจโรนะฮะ โอเคแล้วกด alright ไปนะครับผม นี่เลยผมก็ยังไม่ได้นี่พอดี ปั๊บ นี่ไงเราก็ได้มาแล้วนะฮะปั๊บ นี่ไงล่ะ <laughs> อย่างเท่อ่ะเรามาดู skill มันดีกว่านะผมเดี๋ยวผมขอ reset ตัวไปดีกว่านะ ไปลองกับไอ้ dummy นะฮะสำหรับ skill แรกนะผมลองปุ่ม E นะฮะ นี่ครับผมก็จะเป็น ต่อยรัวๆนะฮะ อันปุ่ม R นะผมเป็นการ เฮ้ไม่ เอาใหม่เอาใหม่นะครับผมปุ่ม R ปั๊บ ตัดแขนเอาตายเลยเดี๋ยวอันนี้มันตีทีเดียวตายอยู่แล้วนี่หว่า โอเคเดี๋ยวลองปุ่ม T นะผมเกิดอะไรขึ้นไหม อ๋อจะเป็นยิงนะผมสามารถกดค้างได้นะเนี่ยมันจะยิง ปับปับโอเค แล้วก็ลองท่า Y นะผมเป็น โอ้โอ้เนี่ยผมจะเป็นการให้ไอ้ Tusk นี่มันมุดดินไปโจมตีนะผมลองกด U มีอะไรไหมไม่มีกด F เป็นการ โอ้ถ้าเป็นการยิงแล้วก็จะให้ไอ้ Stand ของเราไปตีมันนะฮะโอเคเดี๋ยวลองท่า G บ้าง ไม่มีอะไรนะครับผมกดท่า H ไม่มีท่า J ท่า J ขี่ม้านะฮะโอเคท่า K ไม่มี ท่า V ปั๊บ โอ้โอ้ โอ้นี่ไงท่ารัวๆ <laughs> ท่าต่อยรัวนะครับผม ผมไม่ได้เปิดเสียงนะคือโอ้โหมันไม่ค่อยได้อรรถรสเลยอะไม่เปิดเสียง โอเค อาริกาโตไจโรลองท่า B บ้างนะครับผม เย็บอ๋ออันนี้กินน้ำนะครับผมกินชานะครับผม โอเคครับผมก็มีเท่านี้นะครับผมสำหรับ Tusk Act 4นะครับผมเราไปดูตัวถัดไปกันเลยดีกว่านะผมก็จะเป็น Sans นะฮะสำหรับ Sans นี่ก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่ามันก็เป็นอะไรที่ง่ายนะครับผมผมไม่ได้มารีวิว Sans ด้วยนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้ซื้อไว้นะครับผมสำหรับวิธีการทำ Sans นะครับผมเรา เราเพียงมีเงิน 10,000ไม่ใช่ดิ100,000นะครับผม 150,000 UC นะครับผมเราก็สามารถมาซื้อ bone ตรงนี้ได้เลยนะครับผมหรือไม่ถ้าใครขี้เกียจหาเงินนะครับผมเราก็สามารถหาจากกล่องได้นะครับผมกล่องมันจะเกิดตามแบบนี้เลยครับผมเนี่ยก็จะเกิดเช่นตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นแล้วก็ไอ้หลังตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ไม่มีไม่เกิดไว้ เพราะก็เซิร์ฟรวมนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะหายากหน่อยนะครับผมก็เพราะว่าก็ต้องแย่งกันหานะฮะ โอเคหลังจากที่เราได้ bone มาแล้วนะครับผมก็ให้เรากดใช้ไปเลยนะครับผมแค่นั้นครับผมเราก็จะได้ Sans มาแล้วนะครับผมแล้วก็ต่อไปเลยนะครับผมวิธีการทำ xchara นะครับผมนี่ครับผม xchara เป็นอย่างนี้นะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมวิธีการทำนั่นก็คือเราต้องหา xsoul ก่อนนะครับผม xsoul อ่ะวงดาราเกาหลีอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ละคือ xsoul นี่มันจะเกิดตามพื้นนะครับผมผมไม่ได้ถ่ายรูปไว้ด้วยนี่สิคือ xsoul มันจะเป็นเหมือนแบบรูปหัวใจแดงๆนะครับผมเคยตอนที่ผมได้นะมันจะอยู่ตรงเนี่ยผมมาเก็บได้แถวนี้แหละคือผมไม่แน่ใจนะว่ามันเกิดตามกล่องหรือเปล่านะครับก็หลังจากที่เราได้ xsoul มาแล้วนะครับผมให้เราเรียก Stand ให้เราเรียก Sans ออกมานะครับผมหลังจากที่เราเรียก Sans ออกมาแล้วนะครับผมให้เรากดใช้ xsoul เลยนะครับผมปั๊บแล้วเราก็จะได้ เป็นxchara มานั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปเลยนะครับผมก็คือ D4C นะฮะทำค่อนข้างง่ายนะครับผมก็เพียงแค่คุณไปหา Heart of หัวใจมานะผมจากไอทะเลทรายตรงนั้นนั่นแหละนะฮะแล้วก็ให้คุณมากดใช้ได้เลยนะครับผมแต่คุณต้องไม่มี Stand ในตัวด้วยนะหลังจากที่คุณกดปั๊บคุณก็จะได้มาเป็น D4C นะครับผมนี่ โอเค D4C จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผม นี่นะฮะโอเคมีโพสท่าได้ปะไม่ได้ปะ โอเคเดี๋ยววิ่งไปลองกับNPC นะครับผมท่า E ก็เป็นท่าต่อยรัวๆนะฮะแล้วท่า R ก็Heavy Punch นะครับผมมีการแบบต่อยกระเด็นแล้วก็ T คือ ปั๊บอ๋อเหมือนจะเป็นท่าเคาน์เตอร์นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่น่าจะใช่นะครับผมแล้วก็ท่า Y ท่า Y ยิงปืนนะครับท่า F ท่า F จะทำให้เราไปต่างมิตินะครับผมไปมิติของไอ้ D4C นี่นะฮะ โอเค นี่นะผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมบรรยากาศก็จะฟ้าๆหน่อยนะครับผม นี่แล้วมันก็จะออกมาให้เองเลยนะฮะแล้วก็ท่า G ไม่มีนะครับผมท่า H ไม่มี J ไม่มีนะครับท่า V ไม่มีท่า B ก็ไม่มีนะฮะ โอเคเดี๋ยวลองแบบไม่มี Stand บ้างนะครับผม ท่า E ก็จะเป็นการปั๊บแบบเหมือนยังไงอะ ไม่แน่ใจเอาเป็นต่อไปเลยกันนะครับผมท่า R เป็นปั๊บ เป็นการทุ่มลงพื้นนะฮะแล้วก็ท่า T เป็นเตะนะครับผมเมื่อกี้เหมือนเห็นลางๆนะฮะ แล้วก็ท่า Y จะเป็นการยิงปืนนะครับผมโป้งเข้า30เลยนะครับผมนี่ลองท่า T ใหม่นะครับผม ปั๊บโอเคเป็นการ ออกมาเตะนะครับผมให้ D4C ออกมาเตะนะครับผมลองท่า V มีอะไรไหมไม่มีท่า F ไม่มี อ่ะก็มีเท่านี้นะครับผมสำหรับ วิธีการทำ Stand ทั้ง4ตัวนะครับผมก็ได้แก่ Tusk Act 4 Sans XChara แล้วก็ไอ้ D4C นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ <laughs> มันต่างกันตรงไหนวะ เฮ้ย อ๋อต้องกด J ด้วย สวย นี่ไง Requiem Arrow ใช้ได้แล้วนะครับผมตอนนี้